ตอนนี้ต้องตั้งใจเล่นแล้ว
ผมกลัวมูหลาดแม่งมาป่วนป่าผมว่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยก่อน
เฮ้ยมันเป็นมูลาด มันเป็นมูลาด offlane หรือมันเป็นอะไรวะมูลาด offlane แหละนะ
ไม่รู้ว่ะ ก็เห็นบอกทาร่าไม่ใช่เหรอ
ไม่มูลาด
เฮ้ยเคอย่าเพิ่งก่อนนะ
ไหวอยู่แล้ววันเดอร์อะจริง
โดนลุมสองอยู่น่ะ
ผม เอ้ย
เป็นไงล่ะ เป็นยังไง โอ้ย
แม่งมาไม่บอกด้วยไอ้กลาง
เล่นกลาง เล่นกลางมัวแต่ช่วยฟาร์มอยู่ครับ
จะเกือบโดน first blood เลย
การเล่น ดูด เดี๋ยวดิพี่ตีป้อมอยู่น้อง ทีมต้องการพี่
เออ
ห้าเลยก็ได้อ๋อ
ผู้แบกทีม
ไม่สั่งมาจากคุณ โอ้โห
โอ้ย
พี่น้องผมห้านาทีพี่เดี๋ยวผมทำให้พี่ดูเลย ว่าฟ้าออกแท้จริงอ่ะมันทำยังไง จะทุบไม่ให้เป็นละเอียดจริง
ทุบไม่ตายใช่ไหม
ๆอันนี้ขนาดยังไม่ยังไม่ได้ดูดเลยนะเนี่ย
ซีหายซีหาย
ตีหายตีหายตีหาย ไม่รู้อยู่นะ เคมาตีนกดิ เอา
โอ้ยยงพิมพ์เอาแม่มูหลาดนะพี่แม่งมันห้าวอะ
อุ้ย โชคดีได้
รอรัก
เอาผมหมดจริง
มันมาแล้วมันมาแล้วอยู่ป่า
เอาเอาถอยถอยดิถอยดิ
ไหนป่าไหน ป่าไหนป่าไหน
ป่าบน
เอาเนื้อคุยกับผม ผม
เออ ตอนนี้ต้องชนะแล้ว
เป็นไงก็ผมบอกว่า บอกแล้วยายผมได้ได้ทุบอ่ะจริงไม่เหลือขี้เหลือซากหรอก
เก่งเก่งใช่ไหมเก่งแต่ว่าเก่งกับคีปนะ
เมดหายนะ
เออเมทหายเทลหายด้วย
ชอบพี่
อุ้ยเขาฆ่ากันว่ะ
ดันไปเลยป้อมบนน่ะได้แล้ว
เอาแล้วกาลิกาลิหืม
มานาจะหมดวะเค
เดี๋ยวผมขึ้นไปพี่แป๊บนึง
พรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้ก็ได้ไม่รีบไม่รีบ
ผมว่า โอเคโอเค
ไม่รีบใช่ไหมผมกลับบ้านก่อน กลับบ้าน
ขอ ขอกลับไปเพิ่มมานาก่อนได้ปะ
อืม
เคเคไหวปะ
ใช่ผมก็กลับไป ระดับไหวไหว
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะสลิมมา
อยู่ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยพี่
สุดแล้วสุดแล้ว สุดแล้ว ไปแล้วเว้ย
ล้านหมดเลยอะไม่ได้สักคิวอะ จริง
กลับบ้านละ ไม่เป็นไรไปช่วยซีดีกว่า
โอ้ไม่พร้อมอะไม่พร้อมน้องเจอพี่เกิดอีกรอบ
กิ้งยิงเลย
อย่าง
มาแทงให้แล้วยิงเลยเร็ว โอ้ย
กำลังบ้า
ใจเย็น เอาไม่รอผมอะ
ไปเลยเทลจะตายแล้ว เออ
อุ้ยตายเลยกูไอ้เหี้ยดีนะไม่มีปั๊บอะ อย่างเงี้ย
เออเก็บไป อื้อหือ
อื้อหือขี้สะใจอะ ขี้สะ
เอา
เรียบร้อยเฮ้ยมันทำอะไรอ่ะโอ้
เอ้า
วาร์ปอยู่ไม่งเล่นคอมอยู่
เอาวะไปด
ไอ้เหี้ยู
วาร์ปแล้วก็ปล่อยจออ่ะ
เดี๋ยว ขี้ก่อนขี้ก่อนขี้ก่อน
มามามา
สลิมมาข้างหลังระวังในป่าข้างๆผม
โอ้โหยหลบของไปโดนตัวเอง เอาไอ้นี่แหละ
เอาโดนใบ
เอ้า
ไม่ได้
ตายแล้วเหรอ
ใช่
อะไรวะ ไปเล่นมาใหม่นะอย่างเงี้ย
เอาตัวเอง
ดันเลยพี่
ตกใจ หลับฝันดีแล้วเว้ย
ไหวเปล่า
ยิงป้อมเลย
ผมกำลัง
ดันป้อมไปเลย
รอดูเลย
มาช่วยช่วยโจ้ช่วยโจ้ช่วยโจ้
อืมเขาบอกมาวิ่งมา
เอาเวน ก็คีปหมดอะไรไม่ได้ดูอ่ะ
กลับก่อนนะ ได้ป้อมแล้ว
ยังไงป้อมเนี้ย
กลับก่อนไหม
เอาเลย
กลับก็ได้กลับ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 
กลับก่อนไหม
วันเดอร์เราสายแยกว่ะ
เออ
ลาดมูลาดข้างล่างมูลาดข้างบนเลยวะพี่
ซ้ายได้ซ้ายได้อยู่ล่างสาม
คีปไม่มา เอาเอาเอาอันนี้ก็ได้
ข้างล่างเต็มเลย
เวน สายแยกดันไง
วางเทลนะพี่ ผมเอาไม่ได้เอามันอยู่
ลุยเลย
ไป
อารีมาล่าง
เอาสลิมเอาล่าง
มูลาดอะมูลาดมูลาดอะมูลาด
ล่างน่าจะเสียสองป้อมแล้วแต่เราจบได้นี่
ไปไหนแล้ววะเหี้ย สลิม สลิมผมก็คนเดียวก็ไหวแล้ว
โอ้โหมันจะจบไม่ได้เลยคีปมันจะไม่เข้าไง
เนี่ย ไม่ได้ออกล่างเหรอ
ออกแล้วนี่ไง กดไปแล้วไง
กลางได้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ยังไงยังไง
ถอยก่อนไหม คลิปไม่มาคลิปเดินเช้าต้องผมต้องออกรองเท้าให้คลิปว่ะ
เออ
น้องเติมเงินดิ
เออเอาเอาเอาเลขบัญชีไหมเอาเลขบัญชีไหมเติมเงิน
ชีวิตจะไม่เร็วขึ้นเหรอ
เอาเอาเอาลองเปิดภาษาเจสา
คลิปจะวิ่งเร็ว คลิปคลิป หมายถึงว่า
ช่วงนี้ช็อตช่วงนี้ ช่วงนี้ช็อตช่วงนี้ช็อต
โอ้ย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  มานาหมดแล้วเว้ย ล้างรีอยู่เว้ย
ดูผมดู
เฮ้ยมังกรล่างมันจะตีป้อมเราเลยเราต้องรีบจบ
จบไปเลยจบไปเลยเร็ว
คีไม่มีเลย ตายแล้ว
จบไม่ได้
ในคลิป
คลิปไม่มีเลยอะ ผมจัดการเองพี่
นี่กลับอยู่ป้อมแตกแล้วเนี่ย
อ้าว
ถอยก่อนไหม
ถอยดิ
อ้าวไปดู
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นซะอย่างเงี้ย มันต้องสามทางใช่ไหมมันถึงจะสวย
ทางเดียวเอาให้รอดก่อนตอนเนี้ย
ระวังระวังหาย
ผมไปเรียนวัดเส้าหลินมา
เอ้าตัวเองนึกว่าจะฆ่า งงอยู่เนี่ยเอ้ามันกลับไปแล้ว
ระวังมูหลาด พี่วันเดอร์ระวังข้างหลังเข้าครับ
เฮ้ย สุดเลยแล้ว
อุ้ยอือหือเต็มหัว หัวแตกเลย
ไม่อยากเข้าผมกลัวป้อมยิงผมตายว่ะ
มีกาลีเอาป้อม
มามามา
จะเข้าทางไหนเลยแค่
สามทางสวยๆสามทางสวยๆไปเลย สวยไปเลย สวยเลย เร็ว จบจบ พอรับฝันดีราตรีสวัสดิ์
ไปจับวันเดอร์
คอยดู เอ็ม วี พี ของใครคอยดูครับ ยุงกัด
วันเซว่ะ ฮัลโหล
เนี่ยเล่น offlane ให้เด็กมันดู
มัน
วันเดอร์ยืนตรงอยู่เนี่ย
ทำอะไรมา
พอไหม พอนะพอแล้ว บ๊ายบาย